ก็จะมาส่งบ้าน โรคหายฉับพลัน ก็จะมีอยู่สามเรื่องสั้น สามเรื่องสั้นๆนี้เกิดจากที่ การตั้งศีลในสิบวันที่เข้าค่ายนะคะตั้งศีลเรื่องการทานข้าวมื้อเดียวค่ะ ก็ ตั้งศีลมาได้ สอง วันหนึ่งหรือสองวันเนี่ยค่ะทีนี้มันจะมีอยู่วันหนึ่ง รู้สึกว่าหิวก็เลย ทาน ไปนิดนึงก็คือบะหมี่นะคะไปนิดนึงและคืนนั้นก็เกิดอาการปวดท้องค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปวดท้องเราก็รู้แล้วเราผิดศีลละเพราะเราตั้งศีลไว้ ก็เลยสำนึกผิด สักแป๊บหนึ่งยังไม่ถึงห้านาทีเลยนะคะตอนแรกก็ปวดมากเหมือนกันนะคะแต่ใจเราเป็นคนที่ไม่ค่อยทุกข์มากอะค่ะ ก็ก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ตั้งศีลใหม่นะคะวันนี้ศีลล้มไปละแป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะหายปวดท้องเลยค่ะโดยที่ไม่ต้องหายามาทาค่ะอันนี้เรื่องที่หนึ่งผ่านไปนะคะพอวันต่อมาเราก็ตั้งศีลใหม่ก็ปฏิบัติได้ค่ะ เรื่องที่สองตั้งศีลไม่ทานเนื้อสัตว์ เหตุเกิดเมื่อเช้านี้เองค่ะก็คือเมื่อเช้านี่ พอดี อันนี้ก็ทานข้าวมื้อเดียวนะคะ ก็แม่ก็จะทอดปลาทูนะคะทำเมี่ยงปลาทู ทีนี้ไก่ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ก็อยากลองดูว่าถ้าผิดศีลจะเป็นยังไง เกิดเหตุว่า กินไปคำที่ก็นิดเดียวนะคะปลาทูกับ ปลาทูทอดกับผัก กินไปคำที่คำแรกไม่เป็นไร คำที่สามนั่นแหละค่ะโดนเลยค่ะเคี้ยว ปากตัวเองเลยค่ะเนื้อเรานะแต่ไม่แรงนะคะแต่พอรู้สึกทำให้เรารู้สึกว่าอ่าเรารู้ละเพราะเราต้องการสังเกตดูเวทนาของเรา เสร็จแล้วก็อ่าหยุดกินแค่สามคำก็คือเบรกแล้วก็จบแล้วก็เราก็รู้ละว่าเนี่ยคือเห็นผลมากแล้วก็มันไม่เจ็บแล้วค่ะหายไปเลยค่ะก็โรคหายฉับพลันเลยค่ะเพราะเราสำนึกผิดได้แล้วก็เหมือนกับว่าเราอยาก อยากรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราแค่นั้นเอง ทีนี้มีข้อสามทุกข์ที่ไม่ได้ดั่งใจเพราะว่าเมื่อวานนี้สอบไปแล้วแล้ววันนี้ไปเปิดดู ยูทูป ประมาณเมื่อวานนี้คนที่สามแล้วมันอัดเทปไม่ได้เราว่าเอ๊ะทำไมไม่มีเราล่ะก็เปิดมาดูเมื่อเช้านี้นะประมาณ ช่วงที่ออกเทปอ่ะในนี้เราก็มีความรู้สึกว่า ถามว่าทุกข์ไหมมันมีนิดนึง เอ๊ะแต่เราเข้าใจเพราะตอนที่เราอัดเนี่ยเราเห็นแล้วว่าปัญหามันเกิดอะไรขึ้น มันก็เลยเป็นตัวที่คิดว่า อ่า ตัวกิเลสก็จะมามาบอกเราว่างั้นวันนี้ต้องไปสอบใหม่แล้วนะเพราะเธอไม่ได้ออก ยูทูป ไม่ได้ออกเทปนะเพราะเธอจะไม่ได้เก็บไว้เป็นแบบความทรงจำนะคะ เก็บความทรงจำเอาไว้แล้วเราจะได้มาดูว่าเราผิดพลาดอะไรเราจะได้ เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น เสร็จแล้วก็เอ๊ะก็ไม่เป็นไรนี่เราก็คุยกับตัวเองว่า ไม่เป็นไรเราไม่อาจารย์ก็เก็บข้อมูลไว้แล้วเราไม่จำเป็นต้องออกสื่อก็ได้ก็คิดแบบนี้ทุกนั้นก็หายไป แต่ด้วยที่ว่า วันนี้ก็มีการส่งการบ้านด้วยทุกข์หายฉับพลันเอ๊ะก็มันก็มีเหตุให้เราต้องมาพูดถึงเรื่องความทุกข์ของเราที่มันหายฉับพลันนะคะเพราะว่าไก่คิดเสมอว่านะคะว่าถ้ามันไม่มีผัสสะนะคะก็เราก็จะไม่ได้อ่านเวทนาของเราและเราก็จะไม่การบ้านที่จะมาส่งในวันนี้ค่ะ ขอบคุณ